สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง Poona USA เด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้ปูนาจะพามาเบิ่งปลาพี่น้อง ปลาแนมมาจากหลังบ้านปูนาโตบักใหญ่นี่มันมาอยู่ฝั่งนี้พี่น้องปลานี่มันสลาดสลาด พุ่นสามีปูนาเพิ่นกำลังตกปลาอยู่พี่น้อง ตกปลาก็ตกบ่ได้ดอก เมียบังคับเด้อมื้อนี้เมียบังคับว่าให้ตกปลาเพราะว่า คนข้างบ้านเขาจะตกปลาเขา มาอยู่5 นาทีเขาก็ตกปลาได้แล้ว เดี๋ยวจะพามาเบิ่งเด้อค่ะปลาโตบักใหญ่มันบ่อนต่วมๆอยู่หม่องนี้พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งมันสิใส่ละใส่ละไปใส่ละ แนมบ่เห็น นั่นๆๆพี่น้องไปโตบักใหญ่พี่น้อง นี่ลอยมาเลย มาลูกลอยมาลอยมาลอยมาเห็นบ่เห็นปากมันบ่น่ะ เห็นปากบ่พี่น้อง มามาลอยมาลอยมาเอาเอาลอยมาอู้ปากบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ ไปตัวนี้ตัวใหญ่คักเด้อพี่น้อง เอ้ย ตัวใหญ่ตัวยาวมาโผล่หัวขึ้นมาลูกโผล่หัวขึ้นมาเออโผล่หัวขึ้นมาโผล่หัวขึ้นมาเออเออ มันมากินอาหารเออเออเออ นี่นี่มันกินอาหาร ไปโตบักใหญ่ยังพี่น้อง พูน่ะพูน่ะเอ้ยพูน่ะเอ้ยเอ้ย มันว่ามันกินอันนั้นมันกินหญ้า เพิ่นไล่กินหญ้าไล่กินหญ้าเอ้ยพู้นน่ะโตบักใหญ่หนึ่ง เบิ่งเด้อเพิ่นไล่กินหญ้าพี่น้องมันสิกินเบิดบ่หญ้านั่นไอ้นะฮะอุ๊ยใกล้สิเบิดแล้วใกล้สิเบิดแล้วใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องใกล้สิเบิดแล้วอู้ยพู้นน่ะ ตัวใหญ่คัก ป๊าดโธ่ เอาโผล่ขึ้นมาอีกลูกโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมา เออโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมา พู้นน่ะพี่น้องตัวใหญ่คักโอ้ย ป๊าดแต่ตัวบักใหญ่เนี่ย มามาลูกมามาเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ เออเข้ามาเข้ามาลอยมาลอยมาลอยมา โอ้ยพู้นน่ะพี่น้อง ว่ามันแขนหน่อยมันตัวนั้นเอ้ยคักขนาดเลยเลย พู้นน่ะเอ้ย ตัวใหญ่ขนาด ไปเด้อพุ่นเอาเอาไปเด้อพุ่นเอาเอา มันบ่กล้าเข้ามาใกล้ มันมาหากินหญ้า นั่น น้องเป็ดน้องเป็ดมาแล้วปิ๊บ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  อาบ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  แอบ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 เอ้ยขี้เป็ด เป็ดขี้เอ้ย